200
คนนี้ต้องให้เยอะกว่า
อะไรนะ
ขอ200 วัน
บอกว่าพี่หนึ่งขอเยอะหน่อยจะอยู่นานๆ
อ๋อขอเทวดาอยู่เยอะๆหน่อย
เทวดามีเมตตาอยู่
จะได้หาเหตุมาบวช
นั่งไกลจังค่ะเชิญเลยค่ะค่ะ
อ้าวว่าไป ชื่อดังๆ
ชื่อวรินทร์ค่ะมณีราช
ปัญหาชีวิตคืออะไร
เจ็บขาค่ะแล้วก็เจ็บเท้าค่ะชาชา เจ็บไม่มากแต่รำคาญเจ้าค่ะ
เจ็บเท้าเจ็บขา เก่งๆปวดๆไม่มากไม่มายแต่ก็รำคาญ
ชาชาเจ้าค่ะ เดิน
น่าเบื่อหน่าย
เจ้าค่ะเดินปกติอยู่เจ้าค่ะแต่เวลานั่งสมาธิก็รู้สึกต้องใช้ความอดทนมากกว่าปกติเจ้าค่ะ
อันนี้อยากจะรู้ว่าสาเหตุจากอะไรใช่ไหม
เจ้าค่ะพระแม่กวนอิมบอกให้มาสื่อเจ้าค่ะ
ใครให้มาสื่อเจ้าแม่กวนอิมให้มาสื่ออันที่สอง
พระแม่กวนอิมเจ้าค่ะ
มีคอมเมนต์มาว่าเคยดูหมอบอกว่า มีอะไรนะติดคำสาบานรัก
ใช่ค่ะที่จังหวัดน่านเจ้าค่ะ
เป็นคนที่เคยสัญญา
อดีตชาติ
เรื่องความรัก กับอดีตคนในอดีตชาติ แต่แก้ไปแล้วอยากรู้ว่าเขายังส่งผลติดตามมาอยู่หรือเปล่า
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนา นางคนนี้ไม่ได้กรรมมากมายอะไรหรอกค่ะ แต่เขาว่าแต่กรรมแต่ก่อนเอ๋ยนางคนนี้แหละท่านเอ๋ยจิตใจ
จิตใจดี
ไม่
เห็นไหม
ท่านเอ๋ยเป็นเช่นนี้หนา นางคนนี้เอาตะปูวางไว้พื้นแหละครับเพื่อให้อีกคนหนามาเหยียบนั่นแหละเพราะเหตุการณ์หมั่นไส้
ออกแกล้งเขา
ไหม
ให้เขาเจ็บเขาปวดที่เขา
ไม่ดี ขอโทษ
ด้วย
สวยกว่ากูเด่นกว่ากูหรืออะไร
สวยกว่าไม่ได้
มันไส้อีนี่นักหนา เดี๋ยวกูจะวางให้มึงเดินไม่สวยเลยค่ะ สู้กูไม่ได้หรอกหนากูสวยกว่า
สวยเลยเดินตะปูไง
ขอโทษค่ะ
เดินก็ให้มันพอดีเดินสวยกว่าชาวบ้านเขาก็เป็นภัยอีก
ขอโทษ
นางนี่เขาอิจฉาริษยาหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมันไส้เลยนั่นแหละนะแม้เดินสวยกว่ากูหรือค่ะบิดตูดหนามากกว่ากูหรืออะไร
อ๋อบิดก้นด้วย
ขอโทษนะคะ
มีแถมให้เกิดเป็นเสน่ห์เลยหมั่นไส้เต็มที่
ใช่แล้วท่านเอ๋ยจึงมีอาการเลยเช่นนี้แหละนะมันหาทางรักษาแล้วสิคราจึงไม่ค่อยหายหนาแหละท่านแล
เป็นโรคอิจฉาริษยาหมั่นไส้รังแกเขา
ถึงเขาไม่ตายใช่ไหมท่านแต่ก็เจ็บปวดทรมานใจนั่นนะเพราะความกลั่นแกล้งตั้งใจนั่นแหละครับทำให้เขาหนามีอาการเจ็บปวดอยู่หลายเดือน
ใช่ เจ็บปวดก็เลยเดินไม่สวยสู้เราไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเพราะความหมั่นไส้เลยนั่นแหละนะ
เราอยากจะเป็น ที่ประทับใจ ของสังคมก็เลยกำจัดศัตรูและกรรมนี้จะแก้ไขด้วยวิธีไหนได้บ้าง
สำนึกผิดไหมเล่าท่าน
สำนึกผิดเจ้าค่ะ
สำนึกผิดแล้วใช่ไหมหนา
ขอโทษขออโหสิกรรม
อโหสิกรรมใช่ไหมเล่าครา
ขออโหสิกรรมค่ะ
นางคนนี้หนาและท่านแลควรจะทำบุญรองเท้าสัก100 คู่ให้มันดูให้มันเห็นนั่นแหละนะและบวชให้เขานั่น20
สาธุ
วันนั่นแหละครากรรมนี้หนาจึงจะพ้นแหละท่านแล
สาธุ
เอาไปซื้อรองเท้าแตะมา20คู่
100คู่ครับ
100 คู่
100คู่
100 คู่ครับ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
บวช20 วันครับ
เอาซื้อให้เด็กแล้วกันจะได้ไปแจกเด็กด้วย ตามนี้
ได้ไหมเจ้าคะสาธุ
เนี่ยตอนที่จะไปแจกเลยนะ
ทำได้หมดแหละท่านเอ๋ยบุญอะไรเลยเกี่ยวกับรองเท้าหนาให้ครบ100 คู่นั่นแหละครับเพราะเขาป่วยอยู่หนา100 วันไง
อ๋อ
อ๋อเขาป่วย100 วันไม่ใช่เรา
ตามนี้
ดีนะก็เปิดละวันไม่ได้บวชละวัน
อ๋อเขาโดนตะปูไปเขาเดินไม่สวยไป100 วัน
ใช่แล้วท่านเอ๋ยรองเท้าเลยก็ไม่ได้ใส่นั่นแหละนะต้องเจ็บขานั่นแหละครับนั่งเงืองหนาเงืองหน้าอยู่นั่นแหละ
ครับ
ฤทธิ์อิจฉาริษยาอันที่หนึ่งจบไปและข้าวของอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
สังฆทานท่านเอ๋ยแค่นี้เลยนั่นแหละนะปล่อยสัตว์ให้หน่อยสัก20 ตัวนั่นแหละครับ
โอเครายการที่หนึ่งเรื่องการวางตะปูด้วยแรงอิจฉาริษยา แรงอิจฉาริษยา20 วัน อยากจะมีเพื่อจะได้อยู่นานๆเหรอ
เหลือสรรพสัตว์ยังไม่ได้สื่อ
อะไรนะ
เหลือสรรพสัตว์ยังไม่ได้สื่อ
อุ๊ยเดี๋ยว
ก็ปวดเท้าปวดขาเนี่ย
คราวหลังก็ได้
<laughs> ยังไม่อยากตื่น
เอาแค่นี้ก่อน20 วัน
ใช่ ชงจังเลยนะ
อ้าวเรียบร้อยท่านเทวดานางจะมาปฏิบัติให้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
ต้นเดือน เดี๋ยวค่ะ วันที่28เจ้าค่ะ
28 พฤศจิกา
ใช่เจ้าค่ะ
28 เดือนนี้ จะมาจัดการให้ กับคู่กรณีที่อิจฉาริษยาทำให้เขาเดินไม่ได้เป็นเวลา100 วัน และบวช20 วันตามนี้
ครับ
เจ้าค่ะ
สาธุขอบคุณท่านเทวดาบัดนี้ลูกหลานญาติโยม มนุษย์ทั้งหลาย ได้รับความเมตตาคำชี้แจงคำแนะนำเพื่อให้พ้นจากทุกข์แล้วท่านเทวดาและทีมงานบริวารทั้งหลายได้โปรดสัตว์แล้วขอให้มีบุญกุศลบารมีเต็มเปี่ยมด้วยเถิด
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยถึงการกล่าวลาเลยแล้วแหละนะถึงการต้องกราบอำลาเราเทวดาทั้งหลายหนอมารวบรวมกันแล้วแหละท่านจะกราบลาท่านแล้วสินะจะกลับคืนสู่สวรรค์แล้วสิคราไปก่อนนะลาท่านไปก่อนเอ๋
ท่านเทวดาทุกพระองค์จงเจริญ
ย
วันเห็นว่าลูกสวย
สวยขี้อิจฉา
สวยนั่งสวยค่ะนางเป็นคนสวย
ชัดชัด ชัด
อิจฉาไอ้พวกคนสวยเนี่ยมันจะอิจฉาคนสวยกว่า
สวยขี้อิจฉา
ใช่เพราะเขาสวยกว่าเขาเดินผู้หญิงคน
เออ
เพ
นั้นเดินสวยมากเลยค่ะ
ราะว่าไอ้พวกที่สอบได้ที่หนึ่งนะ มันจะแบบสง่าเพราะว่ามันได้ที่หนึ่งแต่ถ้าไม่มีใครที่หนึ่งอีกคนนะมันจะนอนไม่หลับแล้ว
อืม
มันจะเป็นคนที่แบบว่า
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
หงุดหงิด นั่นแหละแล้วถ้า มันจะแข่งไม่ได้นะมันจะแกล้งเลย
เออ
ใช่นี่คือเขาเลยค่ะ
แต่งตัวสวยด้วยเจ้าค่ะหลวงพ่อเหมือนคนมีฐานะ
ก็มันเป็นพฤติกรรมของคนเคยได้ที่หนึ่งไง
เมื่อ
อืม
บางคนน่ะ
นางเขาเรียกว่านางงามประจำ
นักขาเตะขาเลยนะคนขา
นครแล้วอยู่มีคนสวยกว่าเงี้ยไอ้นางงามนี่
อืม ใช่ อืม
มันเครียดอ่ะมันแบบ
สมัยนี้ก็มีเจ้าค่ะประกวดนางงามแล้วเอาตะปูใส่ในรองเท้านางงามด้วยกันใช่ค่ะ
เหรอให้เดินไม่ดีงามใช่ไหม
ตะปูเล็กๆอ่ะหมุด
อ๋อนี่รู้สึก <laughs> เนี่ยเขาคงจะแบบ
ก็เคยทำไงแล้วรู้
ไม่ไม่ไม่ ได้นางงามมีจริงๆเอาลูกแม็ก
เคยทำแล้วรู้
เขารู้เทคนิคไง
อ่ะลูกแม็กอ่ะ
เออ
ก็ให้
ใส่
ใช่
เหยียบแล้วเดินได้ไม่ดีไง
เข้าไปข้างใน
ไม่มันจะมีตะปูเล็กๆตะปูหมุดไอ้หัว
เดินได้ไม่เจ็บ
พอเดินแล้วมันเจ็บปั๊บมันจะไม่พลิ้วมันจะไม่สง่ามันจะรู้สึกว่าไม่มีเสน่ห์ไม่มีราศีไงเพราะเดินเจ็บย่องย่องเงี้ย
บานๆเล็กๆสั้นๆนะ
เพราะว่าเหมือนว่าทำไมหายช้ามันต้องใช้เท้าเดินใช่ไหมคะพอรู้สึกดีหน่อยเดินมันก็ระบมอีก มันก็หายช้ามันถึงต้องกว่าจะหายเป็นร้อยวันเลยต้องทำบุญรองเท้า 100 คู่
อักเสบ มันก็อักเสบเรื่อยอักเสบเรื่อย
เขาคงจะมี
ทำให้เด็กไปเลย
อะไรอ้วนเอาทีละอัน
ไอ้พวกเนี้ยถ้าอิจฉาเนี่ยจะมีเทคนิคพิเศษ
ซื้อไป
ใช่ค่ะ
แจกเด็ก
เช่น
เลือกเองไม่ทัน
ตะปูชุบน้ำยา
พรุ่งนี้จะไปแล้ว
เออ